ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ทำให้แฟนเพลงทั่วประเทศถึงกับใจหายกันทั้งวงการค่ะ เพราะมีข่าวด่วนออกมาว่ามัมลาโคนิค ศิลปินเสียงทรงพลังที่เราคุ้นเคยและรักกันมานาน ตอนนี้กำลังเผชิญภาวะป่วยหนักขั้นวิกฤต จนเพื่อนสนิทอย่างอ้วนวรูณี อดีตนักร้องดังเจ้าของตำนานเพลงกอดฉัน ต้องออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัว ขอแรงใจจากแฟนเพลงทุกคนให้ช่วยกันภาวนาและส่งกำลังใจให้มัมลาโคนิค ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะ หลายคนยังจำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อปี 2566 มัมลาโคนิคเคยมีเหตุการณ์ป่วยฉุกเฉินมาแล้ว ขณะที่เธอกำลังจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดภูเก็ต เกิดอาการแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลัน จนต้องหามส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ตอนนั้นแพทย์วินิจฉัยว่าอาจเกิดจากภาวะ heat stroke ทำให้ต้องรักษาตัวในห้อง ICU นานกว่า 72 ชั่วโมง และต้องพักงานแสดงทั้งหมด แต่วันนี้ข่าวร้ายกลับมาอีกครั้ง และดูเหมือนอาการจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนทำให้แฟนเพลงรวมถึงเพื่อนร่วมวงการ ต่างพากันโพสต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลาม เพราะมัมไม่ใช่แค่ศิลปินธรรมดา แต่เธอคือหนึ่งในนักร้องที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน ด้วยพลังเสียงและความจริงใจที่เธอมอบให้แฟนเพลงมาตลอด แม้ตอนนี้สถานการณ์จะยังไม่ดีนัก แต่เราก็เชื่อว่าพลังใจจากทุกคนจะช่วยให้มัมลาโคนิคเข้มแข็งขึ้น และผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ค่ะ เราขอส่งกำลังใจและความรักไปถึงเธอ และหวังว่าจะได้เห็นเธอกลับมายืนบนเวที ร้องเพลงด้วยรอยยิ้มอีกครั้งในเร็ววัน